สำบายดีมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำครับผม ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศหน้างานพี่น้อง โอ้ย เพิ่นบ่มาหดน้ำก็ไงคักแล้วบัดนี้ ไงขี้ฝุ่นหลาย บรรยากาศหน้างานครับ สิคึกบ่น้อ มื้อนี้สิคึกสิคักบ่น้อเนาะ มื้อนี้บัตรละ 100 ครับ บัตรหน้างาน 100 บาทครับ บรรยากาศหน้างานสดๆ ครับพี่น้องครับ
เนี่ยเหมือน เนี่ยเหมือน เนี่ยเหมือน
งานมื้อสุดท้ายครับ งานสามมื้อ มื้อนี้มื้อคืนสุดท้ายเด้อ สุดท้ายด้วยสาวน้อยครับ เพิ่นว่าคนหลายซุมื้อ เทิงรถแห่ เทิงลำ เอ้ย เทิงหมอลำซิ่งครับ มื้อนี้ต้องพิสูจน์กันครับว่าส่ำใดครับ สิมีส่ำใดมื้อนี้
เขาว่าเป็นผู้นำเยาวชน
บรรยากาศหน้างานครับพี่น้อง
มาซะแม่ มาซะแม่ เอาไปแม่ มาซะแม่ ขอมาซะแม่ สิไปแล้วนี่ โตไร
พี่น้องก็มาหนาตาอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างานสดๆ ตอนนี้ครับ 2 ทุ่มกว่าครับตอนนี้ ซื้อบัตรครับพี่น้องซื้อบัตรบัตรละ100ครับบัตรละ100ครับ ไปพี่น้อง ขอให้อาญะเด้อมื้อนี้ขอให้อาญะครับ โอ้ล่างไหลมาอยู่เด้พี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานเด้อสดๆเด้อครับ ขอให้อาญะครับวันนี้ขอให้อาญะโอ้ล้อมแห้งเอ้ยล้อมกว้างครับพี่น้องมื้อนี้ สังกะสีล้อมกว้างอย่างคักเลยครับ สังกะสีนี่จุคนได้เป็นหมื่นครับมื้อนี้ทางใน นะครับนี่ บรรยากาศล่าสุดประมาณ สองทุ่มครึ่ง ครับตอนนี้ครับนี่ สุดยอดเลยบัดนี้ วันนี้หนาวไปเข้าไปหลายๆแง่กันครับหนาวอากาศหนาวมื้อนี้ ล่าสุดครับพี่น้องครับ อันนี้ สองทุ่มกว่าครับพี่น้อง FC ก็ ทยอยมาครับทยอยมาทยอยมาเรื่อยๆครับหน้าตาครับ ฝรั่งเรามากับเมียเราว่าพ่อใหญ่ฝรั่งมา
ใส่
สดหน้างานตอนนี้ครับ 2 ทุ่ม ประมาณ 2 ทุ่ม 40 ครับตอนนี้ ข้างในก็เข้าไปประมาณเกือบสิถึงพันแล้วมั้งครับ ทยอยเข้าไปเรื่อยๆครับ ข้างในหั่น ก็น่าสิประมาณสิพันแล้วครับ ใกล้สิพันแล้ว บ้านหนองตอครับ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขอให้อาญะเด้อ มื้อนี้ขอให้อาญะเด้อ ตามที่บทสัมภาษณ์ท่านไอ้ย่าพ่อกำนันเมื่อคืนน่ะ เพิ่นก็เว้าง่ายๆ คือว่าอยากให้พี่น้องร่วมบุญซื่อๆครับ อันได้น้อยได้หลายก็บ่ได้ปานใด ลาวว่าเว้าง่ายๆ ก็บ่ซีเรียส แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องร่วมบุญ เพราะว่าเพิ่นคิดแค่ราคาแค่บัตรละ 100 หนึ่งพี่น้อง ทีแรกเพิ่นประชุม เพิ่นว่าสิเอาบัตรละ 120 140 พุ้นละ อันนี้ตกลงกันว่าก็อยากให้พี่น้องมาร่วมบุญนั่นแหละ เทิงหลวงพ่อพระครูเพิ่นก็บ่อยากให้เอานำพี่น้องชาวบ้านหลาย เพิ่นก็เลยตกลงว่าเก็บบัตรละ 100 ว่าซั่นครับพี่น้อง จัดงาน 3 มื้อ 3 คืนพุ้นนี้ เมื่อคืนทีมงานเฮามาฮอดก็มีหมอลำซิ่งครับ คืนก่อนนั้นก็เป็นรถแห่จอดเล่น คนหลายซุมื้อ มื้อคืนผู้ข้าไลฟ์สดก็หลายเติบอยู่ มื้อนี้ก็คนก็หวังว่าสิมาคักๆ แล้วมื้อนี้ อาญะนะครับ เขตอำเภอจังหาร ศรีสมเด็จ แถวนี้มันใกล้กันครับ ติดเขตครับ อำเภอจังหาร อำเภอศรีสมเด็จ เข้ามาดูอยู่ครับ ส่วนนี้ ปีกายก็มาห่างจากนี่ไปประมาณวาง 10 โลนี่แหละพี่น้อง ปีกายนี่ มาสองรอบ มาตัวอำเภอเทื่อหนึ่ง อำเภอศรีสมเด็จเทื่อหนึ่ง แล้วก็รอบอีกรอบล่าสุด ก็ห่างจากนี่ประมาณ 10 โลครับ ขอให้อาญะ มื้อนี้ขอให้อาญะ หน้างานเริ่มสิอาญะแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศล่าสุดครับ ล่าสุด ครับผม <laughs> ที่เพิ่นทักทายเพิ่นฮู้จัก ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปุ๊บปุ๊บ